สวัสดีครับเพื่อนๆ Udy Lure วันนี้ก็ เลิกงานช่วงช่วงเช้าบ่ายก็ว่างครับก็หาตกปลาเหมือนเดิม หมายก็ยัง อยู่อีสานบ้านเรานี่แหละครับ สภาพหมายของอีสานส่วนใหญ่ก็เป็นป่า ทีนี้เนี่ย ป่า เราก็ ใช้เหยื่อที่เป็นเหยื่อเขาเรียกว่าเหยื่อลุยสวะ ซึ่งของผมก็มีหลายๆตัว อย่างเนี้ย สะบัด หรือแม้กระทั่งเขียดอย่างเขียดตัวเนี้ย จริงๆตัวนี้ผมไม่ทำสีนะครับ เพราะว่า โดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย ปลามองไม่เห็นสี ปลาไม่มีเลนส์เหมือนคนที่จะแบ่งแยกสีได้ ดังนั้น ในความคิดของพวกผมส่วนใหญ่ก็คือปลามันกิน action สีเนี่ยเอาไว้ตกคนครับ หลายท่านถามมาในในเพจหรือในข้อความส่วนตัวคือนาอุ๊ดครับ ปลามันชอบกินสีไหนครับ สีไหนกัดดี ผมก็จะบอกเพื่อนๆแค่ว่าสีที่ท่านชอบ คุณชอบสีไหนคุณตีสีนั้น มันก็ มีโอกาสเพราะว่ามันเหมือนค่าสถิติตัวนี้ตีสีเนี้ยตีสิบไม้สมมุตินะครับ อีกสีหนึ่ง อาจจะตีไม้หนึ่ง ซึ่งก็ไม่แน่ครับ โดยโดยอ่าสถิติสิบไม้จะมีโอกาสมากกว่าแต่ก็ไม่ชัวร์เหมือนเดิมครับของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอนบางทีตีไม้เดียวกินก็ได้ ก็เลยบอกว่า ของในน้ำคอนเซปต์ Udy Lure จะบอกทุกคนตลอด คือไม่มีอะไรแน่นอน ถามเหยื่อตัวไหนกินดีครับนาอุ๊ดผมบอกไม่มีครับ โอ้อ้าวทำไมนาอุ๊ดว่าอย่างนั้นล่ะ ก็ถ้ากินดีเนี่ยผมคงจะตกปลาขายดีกว่าครับ แต่เหยื่อผมให้เพื่อนๆตีและสนุก ตีตามสภาพหมายที่เราเล่นเราเราไปตีเราเราไม่หงุดหงิดนั่นคือความสุขของเราครับถ้าอยากได้ปลานะครับเดินเข้าตลาดคุณได้แน่ๆแล้วก็ อย่าง เหยื่อให้แมทชิ่งกับรอกกับคัน อย่างที่ผมออกแบบคันเนี่ย ตัวนี้ซิลสิบยี่สิบ ผมให้แมทชิ่งกับน้ำหนักของเหยื่อโดยโดยที่คันผมนะครับจะบอกอยู่ที่ สิบถึงสามสิบห้ากรัม นั่นคือเหยื่อผมอยู่ในเลนส์เนี้ยตีสนุก เราตีสนุกแล้วเราก็จะเกิด การทำบ่อยๆโอกาสก็จะมาตามครับ ไม่ได้บอกว่าตกปลาจะได้ตลอดมันไม่ใช่นะครับ ส่วนรอกวันนี้ ผมจะเล่นจะเป็นตัวคูราโด หนึ่งห้าหนึ่ง เอ็กซ์ จี ตัวนี้จะเป็น ดี ซี นะครับ สาย เจ้าเดิมครับเมกา พี อี สี่ ซึ่ง เอาไว้สู้กับปลาครับจริงๆสู้กับปลานี่ ไม่แน่ครับบางที พี อี หนึ่ง ก็ยังได้ครับชะโดตัวใหญ่ๆซึ่งของในน้ำไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมเอาไว้เพื่อ เวลาที่ดึงติด ติดสวะขี้เกียจไปก็ดึงกระชากให้ขาดอะไรแบบนี้ครับ ก็ มันแล้วแต่คนนะครับแล้วก็เรื่องเบรกที่ถามกันเข้ามา บ่อยเลยผมเซตเบรกแน่นสุดครับ เนี่ย ปิดเบรกเข้าไปเลยครับ แล้วค่อยมาคลายเบรกในบริเวณที่ปลาอยู่ใกล้ๆเรือ อ่ะเดี๋ยวเสียเวลาตกปลาดีกว่า เวลามีน้อยครับ นี่ก็เย็นๆแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสาหร่ายจะเป็นช่องๆ เดี๋ยวตีเคแดะนะครับ ตีตามช่องแบบเนี้ยเนี่ย ช่องว่างของสาหร่าย ก็ไม่แน่ครับ ตีข้างกอบัวแบบนึกอะไรจิ ตีไปเรื่อยครับ โอ้ย วัดช้าไปครับเมื่อกี้ อุ้ยช้าไปช้าไป เห็นไหม ปลาเริ่มแล้วครับปลาเริ่มแล้ว โอ้โหช้านิดเดียวเหยื่อจมลงไปแล้ว โอ้ ตัวนี้โดดใส่มันมาก ปลาตัวนี้ไซส์ น่าจะมีสองครับ อุ้ยไปพันอะไรเนี่ย เดี๋ยวสิ โอ้โห พันสาหร่ายเดี๋ยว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  ตัวนี้ไซส์น่าจะมี สองโลได้อยู่นะ กัดเคแดะ เซตโจน ดูนะครับเงี้ยง ทะลุแบบนี้ มันครับ โอ้โหฝูงเป็ดน้ำ ครับ หมดเวลาแล้วครับ ครับหมดเวลาแล้วครับสำหรับทริปนี้ ก็ได้ปลา ไซส์โลกว่าเกือบสองโลมาตัว ปลากัดวัดพลาดไปตัว จะข้ามละกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวทริปหน้าไปไหน ติดตามชมกันครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งที่ช่องของ Udylure ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับการตกปลาชะโดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ